Every single day, I'm gonna make something.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเรา เอส ที Striker วันนี้มาพบกันในช่วงของ School of Football นะครับผม วันนี้เราจะมาสอน Skill The Heel Pop ซึ่งเป็นการยกบอลมาไว้ข้างหลังนะครับ แล้วก็ตวัดมาข้างหน้าเพื่อที่จะเดาะต่อ ซึ่ง skill นี้ถ้าทำได้ขอบอกเลยว่าดูเท่มากๆเลย แล้วก็ไม่ยากด้วย ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงแล้วไปชมวิธีการทำกันเลยครับผม สเต็ปที่หนึ่ง ในขั้นแรกนะครับผมให้ใช้เท้าที่ถนัดเหยียบบอลไว้ แล้วก็ยืดขาไว้ห่างตัว แล้วก็เท้าที่ไม่ถนัดนั้นยืนค้ำไว้อยู่ข้างหลังนะครับผม สเต็ปที่สอง สเต็ปต่อมานะครับให้เราใช้ฝ่าเท้าที่ถนัดนั้นกลิ้งบอลมาหาเท้าตัวเองนะครับผม แล้วก็ให้ใช้เท้าที่ถนัดอีกครั้งเนี่ยยกบอลขึ้นด้วยหลังเท้า สเต็ปที่สาม หลังจากนั้นเมื่อเรากลิ้งบอลมาหาเท้าที่ถนัดแล้วเนี่ยให้เรายกบอลด้วยหลังเท้านะครับผม ซึ่งการยกบอลเนี่ยจะเป็นการยกปล่อยไปไว้ข้างหลังนะครับผม ซึ่งจะทำอย่างรวดเร็ว สเต็ปที่สี่ และจังหวะนี้ก็ต่อเนื่องจากสเต็ปที่สามนะครับ เมื่อเรายกบอลมาปล่อยไว้ข้างหลังแล้วเนี่ยให้เรากระโดดสลับเท้าทันที ให้เราสลับเท้าและใช้เท้าที่ไม่ถนัดนั้นยกขึ้นมา ซึ่งเท้าที่ไม่ถนัดนั้นจะต้องใช้ส้นเท้าในการสัมผัสบอล สเต็ปที่ห้า ซึ่งเมื่อเราใช้ส้นเท้าสัมผัสบอลแล้วเนี่ยให้เราสัมผัสมาด้านข้างหรือว่าด้านหน้าหรือว่าเป็นข้างไหนก็ได้ที่ทำให้เราสามารถนำบอลมาเดาะต่อได้ต่อเนื่อง จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการสอน Skill The Heel Pop นะครับผมซึ่งเป็น skill ที่ขอบอกเลยว่าทำได้ง่ายแล้วก็ไม่ยากเลย และผมเชื่อว่าทุกคนนั้นทำได้แน่นอน ถ้าทุกคนตั้งใจฝึกกันดีๆ รับรองว่าทำได้และดูเท่อย่างแน่นอนครับ และถ้าอยากให้เราสอนทักษะฟุตบอลอะไร สอนทักษะฟุตบอลแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผม